ก็เรียกได้ว่าเป็นหยิกแกมหยอกนะครับ
อา
ที่บรรดานักข่าวเนี่ยเขาจะตั้งให้แก่รัฐบาล
อืมครับ
สำหรับฉายารัฐบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับฉายาตามภาพนี่เลยฮะแกงส้ม
อืม
ผลักรวม
ผลักนะ ไม่ใช่ผักนะ
คือ คือเวลาอ่านเนี่ยต้องแยกเป็นสองส่วนแกงส้มส่วนหนึ่ง
อา ครับ
ผลักรวมกับอีกส่วนหนึ่ง
อา
ซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยบรรดาผู้สื่อข่าวที่ตั้งฉายาให้ก็ได้อธิบายเอาไว้ด้วยนะครับแกงส้มในที่นี้ไม่ใช่อาหารแต่แกงเนี่ยก็เป็นคำที่
เอาวัยรุ่นนะ
แสลงที่เราใช้กันแกงก็เหมือนแกล้ง
อืม แกงนะ
แกล้ง
อืม
ส้มก็คือหมายถึงก้าวไกล
อืม
แกล้งส้ม
อืม
ถ้าแปลให้นะแกงส้มก็คือแกล้งพลักสีส้มก็คือแกล้งแกล้งก้าวไกลก็คือในลักษณะที่ว่าตอนแรกก็ชนะการเลือกตั้งแล้วเหมือนกับจะได้มาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับเพื่อไทยแต่สุดท้ายถูกแกงถูกแกล้ง
อา เซ็น เอ็ม โอ ยู ตอนแรกอา
อ่าอันนี้ ส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนคำว่าผลักรวมนะก็คือพรรคขั้วอื่นทั้งหมดอะนะที่ไม่ใช่ก้าวไกลอะ
อา
ก็เหมือนก้าวไกลถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
อืม
ที่เหลือก็ถูกผลักให้มารวมกัน
อืม
แกงส้มแล้วก็มาผลักรวมกัน
จัดตั้งรัฐบาลในที่สุดนั่นเอง
<laughs> เนี่ยฮะจะเห็นตามภาพนะฮะภาพนี้ก็จะเป็นแกงหม้อใหญ่นะที่รวมผสมกันนะฮะจะเห็นว่ามีหมด
อา หรือจะ หรือจะมองว่าผลักก้าวไกลแล้วก็รวมที่เหลือก็ได้ใช่ไหม <chuckles>
ครับ เนี่ย ทีมงานขึ้นภาพมาเต็มๆจะได้เห็นชัดเจนเนี่ยมีเพื่อไทย
อา
มีพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยประชาชาติ
รวม
แต่จริงๆผมว่าทีมงานเราทำพลาดผิดไปนิดนึง
อา
จริงๆข้างๆชามเนี่ยต้องมีประชาธิปัตย์ยืนรออยู่
โอ้โฮ มองการไกล มองการไกลอย่างนั้นเลยเหรอ?
ยืนรอขอเข้าถ้วยด้วยขอเข้าชามด้วยหรือเปล่า
ก็เขาถือว่ายังไม่มาไงอา
อ๋อก็ก็มีเท่านี้ก่อน
ครับ
อันนี้แซวกันเล่นนะ
โอ้โอ๊ยเติมได้
เติมได้เพราะแกงส้มผักรวมเนี่ยมันมันรวมมิตรผักอยู่แล้ว
อืม อาจจะมาปีหน้า
อ่าไม่แน่
อา
หลายๆคนก็มองกันไว้แบบนั้นนะครับคราวนี้ฮะมาที่สายฉายาส่วนตัวกันบ้างท่านนายกรัฐมนตรีครับคุณเศรษฐาได้ฉายาว่าเซลแมนสแตนชิน
ครับ อืม
บุคลิกแนวทางการทำงานปราดนะเขาเรียกว่าก็ตัวเองก็ตั้งฉายาให้ตัวเองเลยอ่ะคุณเศรษฐาก็บอกแล้วผมเป็นเซลแมนคิดเร็วทำไวเดินสายพกประเทศไทยใส่กระเป๋าไปรถโชว์จีบนักลงทุนทั่วโลกประกาศตัวเป็นเซลแมนเต็มรูปแบบแต่ในทางการเมืองถูกมองว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่นายกตัวจริงหรือเปล่าแต่เป็นเงาของคนในตระกูลชินวัตรเหมือน
อืม
stand-in
อืม
แต่เป็นสแตนชิน
สแตนชิน
อ่า
อืม
อย่างนี้เป็นต้นก่อนจะไปที่ฉายาอื่นๆเนี่ยนะครับเรามาดูท่าทีของคุณเศรษฐากันบ้างหลังจากรับทราบว่าตัวเองได้ฉายาเซลแมนสแตนชินแล้วเนี่ยวันนี้ประชุมคอรอมอพอดีคุณเศรษฐาบอกว่าไม่มีอะไรเข้าใจดีเป็นธรรมเนียมที่ทำกันทุกปีไม่ได้คิดอะไรยืนยันว่าณวันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ทำหน้าที่เต็มที่และเชื่อว่าจะอยู่ครบสี่ปีส่วนสแตนชินเนี่ยก็คือคอยสำหรับให้ครอบครัวไหนเข้ามาอันนี้พี่น้องประชาชนจะเป็นคนตัดสินมากกว่าตรงนี้ก็ต้องคอยการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็เข้าใจไม่ได้คิดอะไร พอถามว่าแล้วมองอย่างไรกับฉายารวมของรัฐบาลล่ะรัฐบาลแกงส้มผลักรวม
รัฐบาลได้มี รัฐบาลและหน่วยงานรัฐ
คุณเศรษฐาบอกว่าไม่ค่อยเข้าใจคำว่าผลักสักเท่าไหร่ แต่หลักแกงส้มเป็นแกงที่มีรสชาติดี และรู้ว่าเรารวมกันหลายพรรคอยู่แล้ว และรสชาติแกงส้มก็มีทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดใช่ไหม
อืม
คิดว่ารัฐมนตรีทุกคนก็ครบเครื่องนี่
อ๋อ
พร้อมทำงานให้พี่น้องประชาชน
เป็นหลายรส
ใช่ก็เหมือนกับมองไปในแง่ดี
อา
คุณเศรษฐาบอกว่าตนมองไปเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่า
อืม
อ่ะเราลองไปฟังดูฮะ
ก็ก็เข้าใจอยู่ครับว่าทุกคนก็ต้องทุกๆปีก็มีฉายาก็ เป็นเรื่องเป็นเป็นสีสันนะครับฉายาคืออะไรนะนายกเซลเซลแมนเซลแมนก็ทราบอยู่แล้วเพราะผมก็ประกาศตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้ว stand ชินนี่เป็นคำคำควบกล้ำระหว่างไทยกับ ไทยกับภาษาอังกฤษหรือเปล่า stand in คุณคุณอธิบายผมฟังนี่แปลว่าอะไรผมจะได้ตอบได้ผมเองก็เข้าใจหลวมๆอะ ถามได้เลยครับไม่เป็นไรครับถามได้เลยครับจะได้จะได้ตอบได้ถูกต้องครับ อ๋อโอเคครับครับครับก็วันวันนี้ผมก็เป็นนายกอยู่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็พยายามตั้งใจจะเอาให้ครบสี่ปีให้ได้นะครับแต่สำคัญมากกว่านั้นไม่ใช่อยู่ให้ครบสี่ปีแล้วชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนไม่ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด stand ชินคือคอยสำหรับให้ครอบครัวไหนเข้ามาคืออันนี้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินมากกว่า นะครับตรงนี้ก็ต้องคอยเลือกตั้งครั้งต่อไป นะครับก็เข้าใจไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรครับ นะครับก็ แกงส้ม ผัก อืม ผมไม่ค่อยคำว่าผลักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาหลักแกงส้มแกงส้มก็เป็นแกงซึ่งมีรสชาติดี นะครับผมผมดูว่าเป็นเราก็รวมกันหลายพรรคอยู่แล้วนะครับแล้วก็ รสชาติแกงส้มก็มีทั้ง เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดใช่ไหมครับผมว่ารัฐมนตรีทุกคนก็ครบเครื่องพร้อมที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชน
นี่ก็มองในแง่ดี
เออ อา
อ่าดีกว่าฉายาปีที่แล้วนะ
ครับ
หน้ากากคนดี
อา <chuckles>
โอ้อันนี้หนักเลยนะฮะที่หลายๆคนก็
คือฉายา
ก็พูดถึง
ฉายามานี่ต้องมองให้ดีให้ได้
ใช่ครับ
ต้องหามุมนิดหนึ่ง
เนี่ยเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งที่ได้รับฉายาครับรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยได้ฉายาว่ารองกอง
อืม รองกอง
นี่ครับก็ต้องแบ่งแยกออกเป็นสองคำรองก็คือรองนายก
อืม
ก็สะท้อนถึงการเป็นรองนายกคนที่หนึ่งคนที่นายกเชื่อใจให้ดูแลทุกอย่างตอนนายกไปเดินสายต่างประเทศและนายกก็เดินสายบ่อยด้วย
ครับ
รองหนึ่งก็จะต้องมาทำหน้าที่รักษาการแทน
อา
เรียกว่ารับเละทุกงานในมิติทางการเมืองส่วนกอง ก็คือกองสุมอยู่รอบตัวเพราะงานชุกทั้งงานในตำแหน่งรองนายกงานที่ดูแลแทนนายกและงานที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีพาณิชย์ ก็มีปัญหาของแพงราคาอ้อยน้ำตาลถือว่าอีรุงตุงนางกองสุมรอบตัวเหมือนลองกองผลดกผลยาวกิ่งใหญ่
อืม อ๋อ <chuckles>
ก็เลยรวมกันเป็นรองกอง
รองกอง มากองรวมกันหมด
อ่าเอาคำมาเล่นคำซะลองกองเป็นรองกอง
อืม
คุณภูมิธรรมก็ขอบคุณสื่อที่ตั้งฉายาให้เห็นว่ารองนายกทุกคนได้รับความไว้วางใจจากนายกพร้อมทั้งให้กำลังใจในการทำงานมองว่าสื่อเป็นกระจกสะท้อนสำหรับรัฐมนตรีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในการตั้งฉายาหน้าที่อย่างเดียวก็คือต้องไปตรวจสอบตัวเองปรับปรุงให้ทำงานได้ดีขึ้น
อืม
ก็ถือว่าเป็นเป็นฉายาที่ไม่ได้ลบมะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรองที่มี
ได้งานเยอะ
มีอะไรหลายๆอย่างมาสุมอยู่รอบตัว
อา
ขณะที่อีกท่านหนึ่งครับบิ๊กทินคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่พลิกทินสู่ดาว
โอ้
ก็เล่นคำพลิกดินสู่ดาวนั่นแหละมาจากการได้มาเป็นรัฐมนตรีคุมกองทัพที่ต้องยอมรับว่าฮือฮามากจากพลเมืองเต็มขั้นเคยรับเงินเดือนครูหลงไหลในดนตรีหมอลำผันตัวเข้าสู่แวดวงการเมืองเรียกว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกองทัพเลยฮะเกี่ยวอยู่อย่างเดียวคือนามสกุลคลังแสง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับกองทัพด้วยอะถ้าเอาจริงๆแต่มันเป็นการ เล่นคำกันเฉยๆคลังแสง
ครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้นึกไม่ฝันว่าชีวิตนี้จะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่ด้วยบุคลิกภาพที่สุภาพใจเย็นมือ ไม้อ่อนนะลีลาร้องรำน่าเอ็นดูจึงเข้าได้กับทหารทุกกรมกอง
อืม ประนีประนอมนะ
ปณีประนอม
อืม
พลิกชีวิตลูกอีสานสู่ดาวเจิดจรัสเฉิดฉายท่ามกลางเหล่าทัพได้อย่างแนบเนียนก็เลยเป็นที่มาของฉายาพลิกทินสู่ดาว
อืม
คุณสุทินก็บอกว่าเริ่มชินแล้วกับการเป็นรัฐมนตรีมั่นใจว่าจะเป็นดาวค้างฟ้า
โอ้โฮ
เป็นดาวแล้วเนี่ยห้ามเป็นดาวค้างฟ้าและก็ไม่เป็นดาวดับด้วย
อืม อืม
จะรักษามาตรฐานไม่ให้แย่กว่ารัฐมนตรีคนอื่นๆครับ
ก็ ตั้งอะไรให้ก็ดีทั้งนั้นแหละเพราะว่า เคารพในวิจารณญาณของสื่ออยู่แล้ว ก็ถือว่า ก็ก็ขอบคุณนะครับ ออกมายังไงก็รับ <laughs> ถ้าขึ้นสู่ดาวก็ต้อง ก็ต้องทำให้มันเป็นดาวจริงๆก็ คงคง หวังว่าปีหน้าปีต่อไปคงไม่ใช่ดาวดับ <laughs> ก็ต้องให้มันเป็นดาวเด่น
อ่าก็จะเป็นดาวเด่นต่อไปนะ
นี่
ไปดูอีกสองคนกันบ้างครับ คนต่อมานะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ได้ฉายาทวีสอดไส้ <laughs> นี่ไม่ใช่ทวีสอดส่องแล้ว
โอ้
มาจากการที่ได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีแบบไร้คู่แข่งนะครับ สะท้อนความไว้ใจ แม้จะไม่โดดเด่นในการบริหารราชการช่วง สาม เดือนแรกก็ตาม แต่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักด้วยตำแหน่งที่ท่านท่านรัฐมนตรีดำรงอยู่เนี่ยกระทรวงยุติธรรม
อืม
แล้วก็ช่วงเวลาที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับมารับโทษ แต่ปรากฏว่าถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแทน ไม่ต้องนอนคุกแม้แต่คืนเดียว แน่นอนว่าเผือกร้อนแค่ไหนคงไม่ต้องถามไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมคนนี้ มือพองแค่ไหนก็ต้องถือแหละฮะ เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้นอนคุกแม้แต่คืนเดียวแล้วก็ถูกจ้องถล่มอีกนะบอกว่าเอาครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วทำไมยังได้นอนต่ออะไรต่างๆ
ครับ
คงไม่ต้องเดาว่าทำไมถึงได้ฉายานี้มา
และที่สำคัญถ้าเกิดจำกันได้เนี่ยตอนฟอร์มทีมรัฐบาล
อืม
ตอนมีโผครม.ออกมาเนี่ยกระทรวงเนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย
อ่า
แทบที่จะไม่เปลี่ยนเลยฮะ
ครับ
เป็นของประชาชาติซึ่งก็คุณคือคุณทวี
ใช่ นอนมาตั้งแต่แรก
นอนมาไม่มีใครมาเบียดแย่งเลย
อืม ใช่แต่ตอนนี้เป็นทวีสอดไส้แล้ว อันนี้ฉายาก็ให้นะอ่า
ครับ
นี่ฮะไปดูอีกคนนึงตัวจี๊ดเหมือนกันฮะ คุณชาดาไทยเศรษฐ์นี่ฉายาต้องมานะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณชาดาได้ฉายาสุดจี๊ดว่ามาเฟียและเหี่ยใจ
อ่า
มาเฟียและเหี่ยใจก็มาจากการเป็นนักการเมืองชื่อดังตั้งแต่สมัย ดังตั้งแต่อุทัยธานีนะฮะประวัติโลดโผนภาพจำพัวพันวงการนักเลงมาโดยตลอดถูกประทับตรามาเฟียมาโดยตลอดผู้คนยกสถานะให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลแต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่นะครับตัวเองก็ เป็นนักเลงธรรมดานะครับไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลให้คำจำกัดความของตัวเองไว้ว่าความดีพอสมควรความชั่วพอประมาณสันดานพอคบได้ อันนี้ท่านพูดเองนะ
ครับ
ยิ่งไปกว่านั้นคุณชาดาได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญก็คือให้ปราบปรามผู้มีอิทธิพลนั่นเองนะครับจนเป็นที่ฮือฮาทั้งประเทศนะฮะแต่ว่าก็จะมีอุปสรรคบ้างนะยังไม่ทันได้ผลงานเป็นกอบเป็นกำลูกเขยสร้างเรื่องเป็นข่าวก่อนหน้านี้ลูกเขยคุณชาดาถูกกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบปปปเข้าจับกุมข้อหาเรียกรับสินบนจากผู้รับเหมาโครงการระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลสองโครงการก็สะเทือนไปถึงเก้าอี้นิดหน่อยนะสำหรับเก้าอี้คุณชาดานะครับก็ต้องเปิดแถลงข่าวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบอกให้ลูกเขยลาออกอ่าตอนนั้นบอกว่าต้องลาออกไปเลยเปิดทางให้มีการสอบไม่มีการอุ้มนะลูกเขยชาดาสปิริตต้องมากกว่าคนอื่นตอนนั้นก็คุณชาดาออกมาให้ข่าวประเด็นร้อนนะครับทีนี้วันนี้นักข่าวก็เลยไปถามคุณชาดาคุณชาดาเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงได้ฉายาที่ เขาให้เป็นมาเฟียและเหี่ยใจเนี่ยนะก็ไปถามคุณชาดาวันนี้ปรากฏว่าโอ้ยคุณชาดามองเมื่อเป็นสีสันนะ
อืม
แล้วปรากฏร้องเพลงให้ฟังเลยฮะวันนี้คุณชาดานอกจากจะไม่ถือสาแล้วบอกว่าอะไรนะละเหี่ยละเหี่ยแล้วขอร้องเพลงนี้ก็แล้วกันหัวใจละเหี่ยมารีหัวหน้าเอาลองฟังจังหวะนี้ฮะ
อืม
ก็บางครั้งหัวใจละเหี่ยเหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว ผมไม่ใช่นักไข่นะครับสวัสดีครับ ก็มันมันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องทำทุกปีใช่ไหมครับ ทุกรัฐบาลก็ทำก็เป็นเรื่องหยอกล้อกันธรรมดาไม่ไม่ไม่ถือสาอะไรครับ ถือว่าสนุกสนานดีนะครับ แต่แต่บังเอิญผมไม่ใช่นักไข่นะครับ แต่เพลงนี้เพลงชอบหัวใจละเหี่ย บางครั้งหัวใจละเอียดเหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียวอ่ะครับพอแล้วครับสวัสดีครับ
นี
นี่ลีลา
่
มาในเพลงนะไข่
ใช่นักไข่นักไข่นักร้องนำมาริฮวาน่า
อ่า ครับ
โอ้คุณ
หอมปากหอมคอไหม
โชว์ลูกคอเลยเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเพลงเนี้ยจะกลายเป็นเพลงประจำตัวคุณชาดาไปแล้ว
อ่า
นะ
ละเอียดใจ
ละเอียดชัยเนี่ยนะฮะ
อ่า
ทีนี้ครับส่วนวาทะแห่งปีปีนี้คงหนีไม่พ้นคำว่า ผมจะทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
อืม
นี่เป็นคำพูดของคุณเศรษฐาครับประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาหลังพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีณที่ทำการพรรคเพื่อไทย จะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียงของประชาชนนำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติแต่ประเด็นนี้ก็ไม่วายถูกแซวครับเพราะทำงานยังไม่ถึงสี่เดือน นายเศรษฐาขอลาพักร้อนไปแล้ว
อ๋อที่เป็นประเด็นอ่าก่อนหน้านี้
สี่วัน เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสัปดาห์ที่แล้วปีนี้นะครับก็ถือว่ามีฉายาแค่ไม่กี่คนครับคนนี้ที่ไม่ได้รับฉายาซึ่งช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้มาเกือบทุกปีก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล
ครับ โอ้ปีนี้ไม่ได้เหรอ
ปีนี้ไม่ได้ฮะ
โอ้โห
ปีนี้ย้ายมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เซอร์ไพรส์ ครับ
คือพอเจ้าตัวรู้ว่าปีนี้ไม่มีฉายาเนี่ย
อืม
คุณอนุทินทำท่าแปลกใจฮะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าอุ๊ย จริงเปล่าอุ๊ยดีใจ
ดีใจโอ้ปีนี้ไม่ต้องมีฉายาเออ
<laughs> จากนั้นยกมือไหว้สื่อด้วย
อ่ะ
แล้วก็หันหลังเข้าตึกเพื่อร่วมประชุมครม.ทันทีเอาไปดูท่าทีคุณอนุทินหน่อยฮะ
ครับ
ยังไม่ดูเลย ออกมาหมดเหรอ แล้ว แล้วแล้วรัฐมนตรีออกยัง เหรอผมเป็นผมชื่ออะไร โอ้ยจริงป่ะโอ้ยดีใจ โอเค ไปแล้ว
นี่เซอร์ไพรส์เหมือนตัวเองเซอร์ไพรส์
นี่อุ๊ย อุ๊ยดีใจนะฮะเพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยก่อนหน้านี้แกก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อ่า
สาธารณสุข
ครับ
ก็ได้รับฉายามาโดยตลอด
ใช่
โอ้ก็ปีนี้เนี่ยคุณอนุทินก็บอกโอ้ผม
ทำไมนะ
ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมดีใจ
อืม อืม
อย่างปีที่แล้วเนี่ย ภูมิใจดูดพูดแล้วดอย
อ่าใช่ปกติต้องได้ตลอดคุณ
<laughs>
คุณเอ่ออนุทินเนี่ยหรือภูมิใจไทยเนี่ยต้องได้ตลอด
ใช่ครับ
ปีนี้ไม่มี
ทีนี้มาอีกท่านหนึ่งครับคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ไม่มีฉายาเหมือนกันแต่แสดงความเห็นว่าขอบคุณสื่อมวลชนที่ตั้งฉายารัฐบาลพร้อมมองว่าแกงส้มผลักรวมสะท้อนว่ามีประโยชน์เหมือนแกงส้ม มีผักหลายชนิดมีประโยชน์ต่อร่างกาย
อ่า
เชื่อว่าสามเดือนที่ผ่านมารัฐบาลคิดสูตรแล้วเร่งทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ประโยชน์ต่อประชาชน ส่วนประเด็นที่ว่าเอ๊ะมันไปฉีก เอ็ม โอ ยู กับพรรคก้าวไกลเพื่อร่วมกับรัฐบาลชุดก่อนอันนี้หมายถึงในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยนะฮะส่วนตัวก็คิดว่าการเซ็น เอ็ม โอ ยู ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ หลังการเลือกตั้งแต่เมื่อสมการทางการเมืองจับแล้วมันไม่สามารถทำดำเนินการจัดตั้งได้ก็จำเป็นจะต้องหาสมการใหม่เพื่อทำให้รัฐบาลสามารถเดินหน้าต่อไปได้
อ๋อ มีผักหลายชนิด
นะฮะ
คุณวราวุฒิบอกก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อ่า
เรื่องฉีก เอ็ม โอ ยู มันก็เพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีไงฮะการเซ็น เอ็ม โอ ยู แบบนี้
ครับ
ก็เป็นมิติใหม่แต่เมื่อมันเดินต่อไม่ได้มันก็ต้องฉีก
ก็ต้องเปลี่ยนอืม